ใส่วันแรก
โอ้วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็
แล้วก็ตัว SME Credit Boost
พบกับพี่น้องประชาชนเยอะมากๆก็เป็นกำลังใจ
ทั้งหมดเนี่ยช่วยให้คนไทยมีชีวิตดีขึ้น
ว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวเองแบบ
แต่อย่างไรก็ดีครับ
มีกำลังใจมากๆเลย
พี่แต๋มบอกแล้ว
จริงๆแล้วหลังจากที่
ครับ
ผมนำทีมไปที่ดาวอส
ลงพื้นที่แล้วเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็
น่ากลัวมากนะครับ
จากที่ลงพื้นที่มานะครับก็ทำให้รู้สึก
น่ากลัวจริงๆ เพราะว่าโลกเนี่ยมันแตกสองขั้ว
ได้สัมผัสกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จริงๆคือตัวผมเองเนี่ยในเขตทวีวัฒนาตลิ่งชันตัวผมเองก็เป็นคนในพื้นที่อยู่แล้ว
เราเห็นประธานาธิบดีประเทศหนึ่ง ด่ากราดประเทศหนึ่ง ประเทศหนึ่งก็ด่ากลับอีกประเทศหนึ่ง
ก็
เพราะฉะนั้นเนี่ย
จากที่ ก็เรียนตามตรงว่าจากที่ลงพื้นที่นะครับในเขตทวีวัฒนาตลิ่งชันเนี่ยความเจริญมันยังเข้าไปไม่
เขาพูดเลย ว่า ทุกคนมีสิทธิ์เลือกจะอยู่บนโต๊ะเจรจาโต๊ะกินอาหารหรือจะเป็นอาหารให้เขากิน
ถึงความเจริญจะอยู่แค่ถนนเส้นบรมราชชนนีแค่นั้นแล้วก็เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆ
เพราะฉะนั้นประเทศไทย
ส่วนชุมชนเล็กๆยังไม่มีใครเข้าไปช่วยดูแลอย่างทั่วถึงแล้วก็
ผมพี่แต๋มสตี พี่อ้วนเสียศักดิ์และนำทีมนักธุรกิจไทยเราพาคนไทยไปอยู่บนโต๊ะอาหารเจรจากับเขาเรียบร้อยครับ
สำหรับ นโยบายส่วนตัวที่ผมคิดว่าอยาก จะไปช่วยดูแลคนในพื้นที่ ก็คืออยากอย่างที่เห็นในข่าวกันที่มีประกาศออกมาว่าจะมีการก่อสร้างสะพานคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีนะครับ
สิ่งที่เราต้องการทำก็คือว่าเราต้องการให้ประเทศไทยมีบทบาทในเวทีโลก
ก็ส่วนตัวคิดว่ามันจะเป็น
เราไปคุยกันที่บนดาวอส
อีก หนึ่งสิ่งที่ชาวทวีวัฒนาเนี่ย
แต่ผมจะเล่าให้ฟังครับ ดาวอสเนี่ยมันกระเทือนมาถึงดาวตะวันออก
จะต้องพบเจอ ตัวผมเองก็จากประสบการณ์ทำงานก็เคย
เพราะว่า
มีการทำงานในบริษัทก่อสร้างมาเพราะฉะนั้นส่วนตัวก็
จริงๆมันกระเทือนจากดาวอสมาถึงดาวตะวันออกดาวอสเป็นเมืองเล็กๆในสวิตเซอร์แลนด์
มีความรู้ความสามารถทางด้านนี้ โดยตรงก็คิดว่าจะมาสามารถช่วยเหลือพี่น้องดูแลพี่น้องประชาชนในส่วนนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
มันกระเทือนยังไงครับ ว่าถ้าเราไม่หาพันธมิตร อย่างที่พี่แต๋มบอก
แล้วก็ ในส่วนของนโยบายอื่นๆนะครับ
เราไม่สามารถไปเจรจากับ
ก็คือ
ผู้ค้าเราได้
ปากท้องของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่าง
เราจะไม่มีการลงทุนในประเทศไทย
ในตลิ่งชันยกตัวอย่างนะครับ
เราจะ ไม่สามารถไปต่อรองใครเขาได้
ผมมีการลงพื้นที่ไป
คนจะตกงาน
ในวัด ใน
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าธุรกิจก็จะขาด
วัดนี้ก็จะมีชุมชน อยู่มาก
ค่ะ
สิ่งที่เราทำก็คือเราไปเจรจา
ๆในช่วงตอนเย็นของวันพุธเนี่ยครับก็จะมี
ผมไปแค่3 วันดึงการลงทุนมาได้
ผู้ใหญ่เข้ามาจับกลุ่มมา
500,000 ล้านบาทครับ
ทำขนมทำงานฝีมือเป็นภูมิปัญญาชุมชน
นี่คือการที่เราไปอยู่บนโต๊ะเจรจา
แต่ทีเนี้ย มันเป็นภูมิปัญญาชุมชนดั้งเดิมของตลิ่งชันและทวีวัฒนาในเขตผมเนี่ยแต่ไม่มีใครไปผลักดัน
เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ดึงมาไม่ได้ดึงแค่นั้น ผมดึงเทคโนโลยีผมเจรจากับเขาว่าคุณมาลงทุนประเทศไทยได้
ไปช่วยเหลือ ซึ่งตรงเนี้ย ผมก็
แต่คุณต้องถ่ายทอดเทคโนโลยี
มีความสนใจที่อยากจะมา
สอนทักษะให้คนไทยเก่งขึ้น
ช่วยเหลือและผลักดันให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
แล้วก็
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยจะได้ภูมิใจว่าเราอยู่ในเวทีโลกนะครับ
ส่วนใหญ่จากที่สัมผัสในพื้นที่ ทวีวัฒนาตลิ่งชันเนี่ยจะเป็นสังคมผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่
สิ่งต่อไปก็คือว่า
ดังนั้นมันก็จะสอดคล้องกับนโยบายของทางพรรคภูมิใจไทยที่ว่ามี
เราเห็นเรื่อง AI หลายคนในห้องนี้ใช้นะครับมันช่วยชีวิตเราได้
โครงการ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุทั่วประเทศ
แต่ถ้าใครไม่ใช้ AI
ซึ่งส่วนนี้ผมคิดว่า
จะตกงานนี่คือคำเตือนจากดาวอสเพราะฉะนั้น
จะตอบโจทย์ บุคคล ประชาชนในพื้นที่ของผม
นโยบาย 10 plus ของเราเนี่ย
แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่
ถึงมีการศึกษาเพิ่มเติม
มีความสำคัญก็คือโครงการคนละครึ่ง plus ที่
จะสอน AI ฟรีให้กับคนไทย
เราเห็นผลกันอย่างชัดเจนและอย่างแพร่หลายนะครับก็
อันนี้คือนโยบายที่ทำให้คนไทยเก่งขึ้น
ในพื้นที่ก็มีตลาดมีผู้คนจับจ่ายใช้สอย
ใครอยากเรียน AI บ้างครับ
ซึ่งโครงการคนละครึ่ง
ช่วยตบมือหน่อยนะครับ
plus เนี่ยผมเห็นว่าเป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้อย่าง
มันจะเรียนฟรี แล้วก็มีงานทำ
ทุกกลุ่ม แล้วก็เป็นอีกนโยบายหนึ่งที่สามารถผลักดันเศรษฐกิจของประเทศเราได้จริงๆครับ
สิ่งสำคัญพี่ท็อป เขาพูดแล้วนะครับว่า โลกยุคใหม่เป็นโลกของ
จริงๆแล้วปัญหาเร่งด่วน
ครับ
ทวีวัฒนาเลยคือปัญหาอะไรคะที่จะต้อง
ทุกอย่างเนี่ยเขาต้องการพลังงานสะอาด
เร่งแก้ไขหลังจากเลือกตั้งหรือเราได้รับตำแหน่งแล้วอะค่ะ
สิ่งที่สำคัญคือนโยบายพรรคภูมิใจไทยคือ
ก็ปัญหาที่อยากจะแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยนะครับก็คือ 1 การจราจร
เราจะให้ คนไทยเนี่ย เราสามารถทำโซล่าที่ชุมชน
2 ระบบสาธารณูปโภคของในพื้นที่ อย่างเช่น
ขายไฟจากบนหลังคาได้
ยกตัวอย่างนะครับ อย่างฝนตกในตรอกซอกซอยไม่มีใครไปดูแล
ให้ประชาชนทุกคน ติดโซล่าได้ จะได้ลดค่าไฟ
ไม่มีการดูลอกคูคลองระบบสาธารณูปโภคถนนไม่ดีขยะของเสียเยอะ
และขายไฟคืนได้ อันนี้จะเปลี่ยนหลังคาเป็นรายได้นะครับ
ระบบไฟส่องสว่างไม่มี
นี่คือนโยบายพลัสที่สองคือชุมชน
ผมคิดว่าเนี่ยส่วนนี้จะเป็นส่วนแรกที่อยากจะเข้าไปเร่งแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วที่สุดครับ
มันจะทำให้คนในชุมชนมีรายได้มากขึ้น
ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้คู่แข่งค่อนข้างเยอะคู่แข่ง
จะทำให้คนในชุมชนเมื่อเช้า
ครับ
ในแต่ละพรรคเนี้ย
ผมไปนครสวรรค์มา
ครับ
เรามีวิธีการพิชิตใจพี่น้องประชาชนยังไงบ้างจุดแข็งครับของมังกร
เจอคุณป้าเลี้ยงหลานอยู่ สามารถเอาคุณพ่อคุณแม่พาลูกคนกลางเนี่ย
<laughs> หนึ่งก็คือ
ออกทำงานกรุงเทพ
ผมก็ อย่างที่เราเห็นอย่างชัดเจนก็คือผมเป็นคนรุ่นใหม่
ทำแบบนี้ไม่ได้ เราต้องสร้าง
อยากจะ
การเข้มแข็งให้คนในชุมชน
ขอให้พี่น้องประชาชนได้เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ที่พร้อมที่จะ
ให้เขามีรายได้มากขึ้น ต้องเอางานไปหาชุมชน
ทำงานและเสียสละ
ไม่ใช่ให้คนในชุมชนมาหางาน
เพื่อประชาชนและเพื่อประเทศชาติให้ได้ไป
เขาจะได้อยู่กับลูกเขาได้อยู่กับคุณตาคุณยาย
ทำงาน ในสภาจริงๆแต่ว่า
ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ นี่คือนโยบายชุมชน plus ครับ
สำหรับตัวผมเองเนี่ย กับทาง
สิ่งสำคัญ
ในคู่แข่งพรรคอื่นๆสำหรับผมไม่ได้มองว่าเป็นคู่แข่ง
คนตัวเล็กตัวน้อยมนุษย์เงินเดือน
เราก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน
คนละครึ่ง plus ที่เราทำเนี่ย
หลังเลือกตั้งเสร็จ
จะมีต่อแน่นอน นายกอนุทินบอกผมตั้งแต่วันแรกก่อนยุบสภาแล้วว่ายังไงเราต้องทำต่อที่เตรียมไว้หมดแล้วนะครับคนละครึ่ง plus สิ่งที่เราทำ
ก็จบ มันก็ มาเรียกว่าไงดี ทุกวันนี้ก็ทำการเมืองสร้างสรรค์กันดีกว่า
เราไม่ได้ลดค่าจ่าย
ครับผม
คนละครึ่งอย่างเดียว แต่เราจะช่วยเพิ่มทักษะ
อย่างในภาพถอดแว่น ตอนนี้ใส่แว่นประชาชนเขาจำได้ไหมคะว่า
เราจะเอา AI ไปสอนในกระเป๋าตังค์และกระเป๋าเงินด้วย
อ๋อประเด็นนี้ถอดแว่นได้
คุณจะใส่แว่นหรือคุณจะถอดแว่น
เพื่อให้พวกเรา
<laughs> ได้
อ๋อ
คนไทยเนี่ย
เย้เขามีการทักยังไงบ้าง
ใส่แว่นจะ
พ่อค้าแม่ค้าที่ผมไปเจอ
พ่อพ่อแม่แม่ป้าป้าเขาทักยังไงบ้างไหมคะ
เขาบอกว่า
สามารถรายได้เพิ่ม
ไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่
เอาเหรอเขาพูดอย่างนี้เลย
<laughs> เขาพูดอย่างนี้แล้วว่าตัวอยากเจอตัวจริงมากกว่าไม่อยากเจอแค่รูปว่าโอ้เดี๋ยวตัวจริงจะไปหาบ่อยๆ
ที่สำคัญครับ ชุมชนไม่พอ
อ๋อแสดงว่าตัวจริงเกินปก
คนมนุษย์เงินเดือนไม่พอผมเจอคุณลุงคุณป้า
นะคะ
ต้องให้ประชาชนตัดสินดีกว่า
ขอบคุณนะครับที่มา
<laughs> อยากจะบอกอะไรกับพี่น้องประชาชนบ้างคะโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ
ฟังปราศัยผมเป็นครั้งแรก คุณลุงคุณป้าเหล่านั้นเนี่ย
ครับผมก็
ทุกคนไม่อยากรู้สึกเป็นภาระของลูก
สำหรับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับก็
ทุกคนอยาก
อยากจะขอให้โอกาส
มีพลัง คุณลุงคุณป้าที่มาเดิน
ให้กับคนรุ่นใหม่ได้เข้าไปพัฒนาประเทศนะครับ
สวนลุมเนี่ยครับที่ผมมาเจอ
แล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยมังกรธนพลชื่นบรรยากุลผู้สมัครสสเขตทวีวัฒนาตลิ่งชันพรรคภูมิใจไทยก็
สิ่งที่ทุกคนบอกคือ ต้องการทำให้ตัวเองเข้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายสูงวัยครับ
อยากจะขออาสาเป็นหนึ่งในตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับ
เราจะให้คุณลุงคุณป้านั้นเนี่ย มีโอกาสได้เรียนทักษะ
เข้าไปช่วย
ให้สามารถเรียนฟรี
ดูแลผลักดันแล้วก็แก้ไขในสิ่งที่
ใครที่ตกงาน หรือใครที่เกษียณมาไม่มีรายได้
เรา พบเจอปัญหานี้มานาน
เขาไปเรียนเพิ่มทักษะตรงนี้ได้
แล้วก็หวังว่า จะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนและผมจะไม่ทำให้พี่น้องประชาชนต้องผิดหวังครับ
บางคนดูแลลูกมาทั้งชีวิต อาจจะอยากเปิดร้านอาหาร
ขอบพระคุณครับ
ย้ำเบอร์เขต
การเขาก็
จำเบอร์นะครับ
เบอร์พรรคหน่อยค่ะ
ไปเรียนที่
มังกรธนพลเบอร์
โรงเรียนของเราออนไลน์ชื่อโรงเรียนสกิลติ
2 พรรคภูมิใจไทยครับบัตรสีเขียวเบอร์ 2 บัตรสีชมพู 37 ครับผมขอบคุณครับ
เป็นสะพานเชื่อม ระหว่างคนที่ต้องการพัฒนาทักษะ
ขอบคุณค่ะ